สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับลาก่อยเพลย์ในเกม g e n นช i นอิมแพคอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะปล่อยเรื่องบ่นดราม่าจงหลีไปโอ้โหฟิลแบคใช้ได้เลยนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดิสคัชันกันนะแล้วก็ฝากทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องลาก่อยเพลย์เอาไว้ด้วยนะครับจะปล่อยคลิปเก n นชินออกมาอีกแน่นอนนะเราะว่าตอนนี้ติดมากๆนะมาต่อที่คลิปนี้นะ ประเด็นหลักที่อยากจะคุยในคลิปนี้เนะี่ยคือเรื่องของการอัพโลกโวลเลเวลนั่นเองนะเนื่องจากตอนนี้เนะี่ยลาก่อยเองเนะี่ยก็ใกล้จะอัพนะเพราะฉะนั้นนะมีอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมตัวนะแล้วสิ่งในหลายอย่างที่ผมสังเกตจากผู้เล่นที่โวลเลเวอน้อยกว่าน,นี้นะก็จะพูดให้ฟังกันนะในคลิปนี้นะฮะแต่ก่อนอื่นก่อนไปพูดถึงการ เตรียมตัวอัพระดับโลกนะว่าเราต้องแบบเตรียมเลยว่ตัวละครตัวไหนบ้างอะไรที่ห้ามอะไรเงี้ยเรามาทำเซอร์เวกันก่อนดีกว่าครับนี่เป็นคอนเทนต์พิเศษในคลิปนี้นะฮะเป็นการเซอร์เวนะฮะมาที่เราจะทำการฟีดแบ c บริษ,ษัทได้นะผมอยากให้ทุกคนแบบที่อยากจะส่งความคิดเห็นเข้าไปหาอีคุณมิโฮโยเนี่ยได้ทำอันนี้นะโอเคเราเกิดปีไหนโอเคอะผมเกิด9 4นะสะเพศชายนะครับ ไม่พอใจนะครับนิดหน่อยนะครับเพราะว่าอย่างอื่นมันก็ดีนะอื่นก็ดีทำไมถึงไม่พอใจไหนอยู่ไหนอยู่ไหนดิสเกมกลายมากไปโอ,อไม่เป็นไรรีวอร์ดน้อยไปใช่รีวอร์ดน้อยไป,อ,อ,ยไปอยากได้เลซินมากกว่านี้นะไม่มีคอนเทนต์ใหม่อ,อ่อไม,ม่ไม่ได้ตัวละครที่อยากได้อันนี้เฉยๆนะนี่นี่น,นี่เลซินนะแล้วก็ นี่นี่เลยนี่เลยคาแรคเตอร์ไม่น่าสนใจอื้นอื่นอืินอื่นชงหลีประมาณนี้อาเรามีอะไรบ้างเรามีอันนี้เรามีอันนี้ Very Unsatisfied นะครับอันนี้ Neutral นะไอซินหยันนี่ผมเฉยเฉยนะซินหยันเนี่ยเอชอชงหลีนะครับอาร์ตวิชวลนี่โอ้โหดีที่สุดคาแรคเตอร์ไรเซชันดีที่สุด ทีมเวิร์กเปิดโล้ให้เพื่อนไม่ได้โอเคให้คะแนนอยู่กบับบาทเล็กน้อยแล้วกันมูฟเมนต์โอเคมันตัวใหญ่นะัซพพอร์ตซัพพอร์ตเปิดโล้นานไม่พอใจไม่พอใจอย่างยิ่งไม่พอใจอย่างยิ่งเลยดีกว่าอ่ะไม่พอใจอย่างยิ่งโอเคประมาณนี้ <c oughs> เอ,อ่อสำหรับซินหยันเฮ้ย <c oughs> มันซับดีนะมันเปิดโล้ล้างล้างดีบัฟได้ด้วยนะทีมเวิร์กทีมเวิร์กโอเคมั้งมูฟเมนต์กลางๆเดเมจกลางๆวิชวลดีคาแรคเตอร์ดี เอออีเ,อเวนต์นี้เหรออีเ,อเวนต์นี้เราโอ้โหจอยเยอะเลยเออบอกว่าเนี่ยใช้เลเซนเลยใช้เลเซนจอยเลยพอใจนิดหน่อยนะสตอรี่สตอรี่พอใจนะเวลาก็พอใจความยากก็พอใจนะแต่จอยนี่เฉยๆวะ่ะมันซ้ำๆไปหน่อยเอ็กเซนฟอร์ออลไหมเออไม่หมดอ,อ่ทำไมถึงไม่เอ็กเชนฟอร์ออลเหรอ เพราะว่าต้องเอาเรซินมาทำอย่างอื่นนี่เรซินไม่คุ้มไม่คุ้มเรซินไม่คุ้มอันไหนที่ให้คุณค่ากับมันมากสุดนี่หนึ่งสองสามทุกอย่างเลยได้ไหมเนี่ยอ๋อมันได้แค่สองนี่หว่างั้นเราก็ต้องเอาทาเลนต์กับคาแรคเตอร์นะอืมเอ่ออันนี้รู้ว่ามีเดเมจบัฟอันนี้รู้อันนี้รู้ เฟสเฟดหนึ่ง uh, ที่เดินหาเลยเฟดเดินหาสนุกดีนะเอเฟสไออย่างงี้แล้วกันเฟดเดินหาสนุกสุดเออเท่า uh, mm hmm. กันเอ้ย mm hmm. เราเลือกยากที่สุดตลอดนี่มาเนี่ยแล้วก็อันนี้ในเฟสสองเนี่ยใช้คาแรคเตอร์ที่มีบัฟหรือเปล่าอ๋อใช่ใช่ก็ใช้บ้างใช้บ้าง เฟสสามก็โคออฟซัมทม์นะถ้าโคออฟเหรออินคีรีสไอการที่เล่นอีเวนต์กับเพื่อนนี่มันทำให้เราสู้ได้ดีขึ้นบอกก็ดีขึ้นนะ fun, มอฟันไหมเฉยๆวะเอ่อโคออปเปอร์เรทไม่ไม่เห็นด้วยนะไม่โคออปเปอร์เรทเลยไม่คอมมูนิเคชเลยต่างคนต่างเล่น <laughs> เอ่อวิ่งวิ่งแน่นอนแน่นอนไม่ไม่แนะนำเอ่อชงหลี่ need to be at just to be five star character level power yeah โอ้คลิปนี้ก็เป็นคลิปทำเซอร์เว์ร์แลวนะอ่ะ uh, <c oughs> มาหลังจากที่เราฟีดแบ็กไอ้บริษัท นี่ไปแล้วเนาะเรามาพูดถึงประเด็นคลิปนี้กันดีกว่านะครับก็คือการเตรียมตัวขึ้นระดับโลกนะครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้สําหรับทุกคนคือผมเห็นคําถามในพวกกลุ่มคอมมูนิตี้เรื่อยๆเลยว่าเฮ้ยคำถามแบบแรกคือโลกนี้จะขึ้นเลเวลโลกแล้วน่ากลัวไหมอะไรเงี้ยอันนั้นอะน่ากลัวมากเลยอะไรเงี้ยอันนั้นอะเห็นบ่อยมากอันนึงแล้วก็แบบอีกอันนึงคือต้องอัพตัวไหนดี D อะไรเงี้ยอัพตัวไหนดีปั้นทีมยังไงอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าจะแชร์ซะหน่อยนะครับ อันดับแรกสาหรับเทคนิคการเตรียมตัวก่อนขึ้นโลกโลกระดับโลกเนี่ยนะก็คือเราต้องรู้ว่าตัว DPS ในตี้เราคือตัวเดเมจหลักเนี่ยเป็นตัวไหนนะคืออันนี้ผมคิดว่าคนที่เล่นมอสาพาเนอก็คือรู้อยู่แล้วแหละแต่อยากจะเน้นย้ําเพราะว่าเราเกมนี้เนี่ยเราจะอัพตัวไม่ได้ทุกตัวนะเราต้องเน้นที่บางตัวนะอย่างเช่นถ้าดูคาแรคเตอร์ผมเนี่ย DPS หลักของผมเนี่ยก็คือดีลูกับหนิงกวง2ตัว แล้วก็ฟิชเชอร์ยิงเป็นรองแต่ว่าก็จะมีเลเวล80เนี่ยหลักๆก็แค่สงตัวนี้เท่านั้นนะนะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะอัพโลกเนี่ยเราต้องเลือกก่อนว่าโอเคเราจะเวลาเราอัพโลกขึ้นเนี่ยเราจะทําให้ตัวละครเราปลดเลื่อนขั้นได้ถูกไหมแล้วก็ทําให้เลเวลได้มากขึ้นทีนี้เราไม่สามารถเลื่อนขั้นได้ทุกตัวเราก็เลยต้องเลือกว่าเราจะเลื่อนขั้นตัวไหนนะซึ่งเราก็ต้องให้ p r i o r i t y กับตัวเดเมเก่อนและถ้าเกิดเราเราเลือกผิดตัวอย่างเช่นผมบางทีผมเห็นบางคน อัพตัวฮิวมากเกินไปคือเออจริงเกมนี้มันไม่ได้มีอะไรผิดน,นะคืออยากอัพตัวอะไรก็อัพแหละแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ใช่สายแบบสายเปยเยอะๆหรือไม่ใช่สายที่แบบอัดเลซินนิดนึงอ่ะมันจะทําให้เกิดการทรัพยากรขาดได้นะอย่างเช่นตอนเนี้ไอดีผมเนี่ยมีตัวเลเวลแปดแค่สามตัวเองนะที่เหลือก็เจ็ดสิบอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูรวมๆตรงนี้ดีกว่าเออเนี่ย แปดสิบแค่สามตัวเจ็ดสิบห้าเจ็สิบที่เหลือเนี่ยคือแค่ห้าสิบหกสิบงนีสมุดเวลผมเหลือแค่แค่ร้อยกว่า,วาเท่านั้นเองคือตอนนี้ผมกําลังตุนสมุดเวลเตรียมอัพตัวหลักอยู่แต่แค่ร้อยสามสองเนี่ยไม,ไม่ไม่พอแน่ๆนะคือถ้าผมจับดีลุกเป็นเก้าสิบเนี่ยผมย่าต้องใช้เยอะกว่านี้นะแล้วก็มีม,มีหนิงกวงอีกตัวหนึ่งถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็จะหเห็นว่าเออขนาดผมเติมหลายอย่างนะผมก็ก็มีเติมไอ้เบทเทิลพาสด้วยนะครับ ซึ่งก็เก็บมาหมดแล้วด้วยนะยังได้แค่นี้เลยนะคร,รับเพราะฉันียก่อนเลเวลเนี่ยช่วงท้ายเกมเนี่ยมันจะค่อนข้างจํากัดน,นะเพราะฉันอยากให้ทุกคนเนี่ยเลือกมาตัว2ตัวที่เป็นตัวเดเมจอ่ะมันจะทําให้เราเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นนะตัวที่ผมแนะนําก็คืออ่ะห้าดาวไอไอนีอ่มันหนักอยู่แล้วคือ5ดาวที่เป็นเดเมจอ่ะได้หมดแหละอย่างดีลุคคลีเครื่องฉิงอะไรเงี้ยนะแต่เครื่องฉิงจะอ่อนหน่อยตัวเดเมจสายฟ้ามันเลดมันอ่อนกว่านะถ้ามันตัว4ดาวก็เป็นเนี่ย หนิงกวงเป็นเลเซอร์อะไรเงี้ยผูกเนี่ก็คือจะเป็นตัวที่เราอัพอัพให้ตันคนระแล้วพอเราเลือกตัวเรารู้แล้วว่าเราจะอัพตัวไหนใช่ป่ะสิ่งที่ผมแนะนำมากๆคือให้เราเตรียมของในการเลื่อนขั้นให้ครบก่อนก่อนที่จะขึ้น AR นั้นนะอย่างเช่นอย่างเช่นตอนเนี้ยผม a r 49จะขึ้น50ใช่ไหมอันนี้ใช้ได้กับทุกระดับเลยนะแบบอะไรขึ้น30ขึ้น35ก็ไดนะ้ก็คือให้เตรียมของมาให้มาให้เลยคือเวลาเรากด ตรงเลื่อนขั้นตรงเนี้ยมันก็จะบอกว่าเราต้องใช้อะไรบ้างเห็นปะก็อย่างเงี้ยผมเลือกดีลุกกับอิงกวงสองตัวผมก็เตรียมของมาตอนเนี้ยก็จะเห็นว่าของดีลุกผมเนี่ยครบหมดล้วอันนี้มันขึ้นมาขาดจริงจริงเดี๋ยวไปคราฟเอาก็ครบคือก็คือพร้อมกดอัพเลยอ่ะเนี่ยไอ้เนี่ยก็ครบเหมือนกันอันนี้ก็พร้อมกดอัพกันแต่ทีนี้มันมีมันมีเล็กน้อยเรื่องเล็กน้อยเวลาพูดถึงตรงนี้คือ อะไรคือสิ่งที่สําคัญที่สุดในในบรรดาทั้งหมดนี้ไม่ใช่ของที่เก็บามแมบ,บด้วยสิ่งที่หายากที่สุดในของทั้งหมดอ่ะคือไอ้ก้อนเพชรเนี่ยหายากมากเลยเพราะว่าเวิร์ลบอสอะที่ที่เราต้องไปตีเพื่อให้ได้มาอย่างเช่นเราอยากได้ไอ้ก้อนเพชรท่าดินอ่ะเราก็ต้องไปตีไอ้ไอ้ไฮโปเซสิส,สที่มันเป็นท่าดินลอยๆได้ครับมันแบบมันดอกน้อยมากเว้ยแล้วมันดอกแค่แบบระดับล่างๆอ่ะ เนี่ยมันดอกแค่แบบส่งระดับไล่อย่างเงี้ยแล้วเราต้องผสมขึ้นเป็นสีทองอันนี้กว่าผมจะได้เนี่ยเชื่อไหมผมเริ่มตีตั้งแต่ไอไอ,ไอบัซอพิล่าเนี่ยผมศูนย์อันน่ะตีจนสี่สองอันน่ะหน้ายี่สิบเกือบยี่สิบรอบอะ่ะถึงจะได้อันเนี้ยครบหกอ่ะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าใครที่เลส,สินเหลือนะแล้ว a r คุณยังไม่ถึง45คือคือคุณเลส,สินเหลือแต่ว่าแบบฟาร์มออดิแฟกยังไม่ได้คุ้มเพราะว่าไม่ถึง45งมันยังไม่ได้ออดิแฟกทองเนี่ย ผมแนะนำเลยนะสิ่งที่ฟาร์มเผื่อไว้ได้เลยนะก็คือก้อนเพชรพวกนี้ครับเพราะว่าเวอร์บอสต่างๆเนี่ยเวอร์อบอสต่างๆที่มันดรอปดรอปพวกก้อนเพชรเนี่ยมันก็จะคือพวกนี้พวก is, ang, อิเล็กโทรอานิโมไฮโปซิสไอดอกไม้ยักษ์อะไรเงี้ยพวกเนี้ยมันจะดรอปเพชรหลกัลกๆแค่2องระดับแรกเท่านั้นแหละตั้งแต่ ar 30แล้วอะ่ะ30กว่าๆแล้วอะ่ะถามว่าโอกาสดรอปออดิแฟกต์ act, ทองมีไหมมีแต่ว่าก็ไม่คุ้มอยู่ดีคือสุดท้ายเราตีพวกดอกไม้เนี่ยเพื่อ,เพ,อเพื่อไอเพชรพวกนี้อยู่แล้วอะ่ะ แล้วผมคิดว่า AR ต่ำๆเนี่ยมันคุ้มกว่าที่จะมาตีอันนี้มากกว่าดันอาร์ิแฟกต์แต่พอาะ AI ยเยอะๆเนี่ยตีอาิแฟกต์คุ้มกว่าตีพวกนี้เพราะฉะนั้นผมแนะนําเลยให้ตุนไว้เลยถ้ารู้ว่า DPS หลักจะเป็นตัวธาตุไหนอะตุนไอเพชรเนี่ยธาตุนั้นเนี่ยเอาไว้เยอะๆเลยช่วยเด้ม,มากแน่นอนบอกเลยถ้าเราเตรียมตัวแล้วเนี่ยมันก็จะง่ายมากครับคือทันทีที่เรา AR ขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะกดอัพทุกอย่างแล้วก็ยัดให้ตันไปเลยกับตัวตัว,ตวหลักของเราะแค่นั้นเอง ทีนี้เราก็จะสู้มอนได้หมดแล้วว่าเอาจริงการที่ระดับโลกขึ้นน่ะมันก็แค่เลเวลมอนมากขึ้นมันไม่ได้โหดขนาดนั้นนะมันไม่ได้โหดขนาดนั้นเพราะว่า <c oughs> เวลาเราตีบอสมังกรอ,อย่างเงี้ยมันก็ให้เราเลือกระดับเลเวลอยู่แล้วแล้ว,ลวมันก็ไม่ได้ปลดล็อกตามเลเวลเวิลด้วยอันนี้มันปลดล็อกตาม AR มีแค่หมาป่าเป็นบอสตัวเดียวที่มันจะเก่งขึ้นตามเวิลด์เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเครียดมากนะ <c oughs> แล้วก็นอกจากตัวละครอีกอย่างหนึ่งที่ห้ามลืมเลยนะ ก็คืออาวุธนะบางคนอาจจะลืมหาอุปกรณ์ออาวุธนะอาวุธของตัว DPS หลักของเราเนี่ยก็ให้เตรียมของมาให้ครบเหมือนกันนะเตรียมนี่ด้วยนะไม่ใช่แค่เตรียมของนะเตรียมแร่ไว้อัพด้วยนะเนี่ยเตรียมแร่ไว้เยอะๆนะคืออย่างเช่นอาวุธเวฟเจอร์10-80เนี่ยมันจะใช้ประมาณแบบร้อยร้อยไปปลายเกือบสองร้อยก้อนสามดาวเนี่ยเพราะฉันก็แนะนําให้ตุนๆเอาไว้นะตุนๆไอเอ็นฮนส์เมนต์ออนี่เอาไว้นะแล้วก็เนี่ย อาวุธเนี่ยมันก็ต้องเอเซนเหมือนกันฮะเนี่ยก็ผมก็เก็บครบแล้วเห็นปะก็อาวุธจะเก็บง่ายกาหน่อยเพราะมันไม่ได้ดอกยากหุนหินเท่าไอตัวก้อนเพชรธาตุอ่ะมันก็จะง่ายหน่อยแต่เพียงแค่ต้องต้องลงให้ถูกวันแค่นึงมันมันจะมีแบบเวียนวันกันถูกปะก็ต้องไปหาให้ถูกวันนะเนี่ยอย่างอันเนี้ย memory of dust อาวุธ5ดาดาวก็ครบแล้วประมาณนี้นะก็คือผมผมเตรียมมาแล้วล่ะผมผมเตรียมมาแล้วหมดอนะ่ะขึ้น50จะได้แบบกดอัพกดอัพกดอัพเลยนะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องหลัหลกๆส่วนเรื่องรองๆก็จะเป็นเงินน่ะแต่ผมคิดว่าเงินส่วนใหญ่ก็จะมีพอลนะถ้าเกิดเข้าร่วมอีเวนต์อะไรเก็บไว้หลายๆร้านก็ก็จะพอนะแต่ใครที่เงินน้อยเนี่ยก็ก็ต้องแบ่งเลซินไปเก็บดอกไม้เงินด้วยแต่ผมแนะนําให้เก็บตอนช่วงอีเวนต์นะมันมันจะคุ้มมากแล้วก็แน่นอนในอนาคตมีอีเวนต์ใหม่แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเงินไม่ขาดจริงๆอะ่ะไม่แนะนําให้ลงเอาเลซินไปลงดอกไม้เงินนะแนะนําให้เอาเลซินไปทำเงินดีกว่า ผมคิดว่าต่ำกว่า AR 4.5ที่คุ้มสุดคือตีบอสตีบอสตัวใหญ่อะแล้วก็สูงกว่านั้นก็คือคุ้มสุดคือไปลงอ์ติแฟกต์คุ้มสุดนะคุ้มสุดไม่ใช่แบบความว่าต้องทําอย่างเดียวนะเพราะว่าถ้าไม่มีของอัพพอก็ต้องไปไปตีเบอร์บอสเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็อีกพอย n ์หนึ่งนะก่อนที่จะลาจากในคลิปนี้นะก็คืออยากให้เลือกเลเวลของตัวละครและอาวุธที่จัให้ดีๆนะอย่างที่ผมบอกไปว่าตอนก่อนนั้นเนี่ย ว่าตัวละครอ,อย่างเช่นตัวฮิลเนี่ยผมก็ไม่แนะนาให้อัพเยอะไปนะมันจะเปลืองทรัพยากรอย่างมากนะอาวุธก็เช่นกันนะอาวุธก็เช่นกันคือเราไม่สามารถอัพอาวุธได้ทุกชิ้นนะเราก็ต้องเลือกเฉพาะชิ้นที่แบบตัวดาเมจหลักๆเราถือหรือบางชิ้นที่แบบตัวดาเมจรองเราถือเราก็อัพได้เหมือนกันแต่จะอัพให้ทุกตัวเลยอ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้ในเกมน,นี้นะการปั้นตัวให้เหมาะกับอาวุธก็เหมาะสมนะสมมติเรามีตัว4ดีดาวอยู่หลายๆตัวเลือกตัวไหนเป็นตัวดาเมจดีก็เลือกจากอาวุธก็ได้นะว่าเรามีอาวุธอะไร แล้วก็เจียดเพชรมาลงตู้อาวุธห้าดาวบ้างสําหรับคนที่ไม่ได้เป็นสายฟรีล้วนๆนะ่ะนะก็เวอร์เหมือนกันนะแต่ว่าต้องเป็นตู้ที่แบบอาวุธทั้งสองอันมันใช้ได้กับตัวของเรานะเพราะว่าพอถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยถ้าเรามีตัวคอนห้าดาวเยอะมากแล้วอะแบบแบบไม่ต้องเยอะมากหรอกมีตัวห้าดาวสามสี่ตัวแล้วอะแต่ไม่มีอาวุธห้าดาวเลยอะถึงจุดๆนั้นนะ่ะไปเปิดเติมตู้อาวุธอะไปไปเอาเพชรไปยาตู้อาวุธก็จะคุ้มกว่าด้วยซ้ำมันจะเป็นการอัปเกรดตัวที่เรามีอยู่แล้วให้มันถืออาวุธที่ดีขึ้นนะ พะฉะนั้นถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยอาวุธสี่ดาวเราอะมันจะเป็นเขาเรียกอะไรอะมันจะโดนโดนโลอะอย่างเช่นตอนที่ผมเปิดได้วูฟเกมสโตนเนี่ยกลายเป็นดาบอันเนี้ยโปรโตไทป์อามินัสอันเนี้ยมันโดนโลเว้แล้วแล้วผมก็ต้องเอาเอาเพชรทุกอย่างใช่ป่ะไปอัดวูฟเกมสโตนเพราะมันห้าดาวถูกป่ะอัพให้เต็มถูกป่ะแล้วการมปนว่าอันเนี้ยไม่ได้ใช้เว้ยเพราะผมไม่ได้ผมไม่ได้มีตัวสำรองที่อัพเตรียมไว้เพื่อเพื่อใช้ดาบอันเนี้ย มันก็เรียกกายเป็นเพื่อ80ดิงงเหงาอยู่ในช่องอะ่ะคือสิ่งที่อยากจะบอกก็คืออาวุธ4ดาวบางอันน่ะถ้าเกิดอัพตันอะ่ะแล้วด้านเนือนาะคตเปิดได้5้าดาวที่ที่เอามาใช้แทนไอ้สดาวนั่นอะ่ะเสียฟรีนะถ้าไม่มีตัวมาใช้แทนเนื้อไหมเพราะฉันก็มี2อย่างนะก็คือเอาอาวุธ5้าดาวแล้วก็อัพให้ตันเลยหรือไม่ก็ถ้าจะเปลี่ยนอาวุธเนี่ยก็หาตัวสำรองไว้ด้วยนะหาตัวสำรองที่จะมาแบบรับช่วงต่ออะไรเงี้ย อย่างตอนนี้เอาจริงไม่มีนะไม่มีตัวสำรองที่ใช้อันนี้นะตรงนี้จะเห็นว่าชงถืออยู่แต่ว่าแต่ชงยุนผมก็แบบเวลแค่60สิบอะแล้วก็ไม่ได้มีของอะไรเลยเห็นไหม <laughs> คือไม่มีตัวถือดาบใหญ่แล้วว้าง่ายนะแล้วก็อัพเวลก็ไม่ได้แล้วสมุดมันก็หมดแล้วนะใช้เยอะมากนะอัพจากหกสิบมันจะสิบเนี่ยใช้เยอะมากนะเนี่ยให้ดูว่าใช้เท่าไหร่ <c oughs> เนี่ยถ้าจับจากหกสิบป็นจะสิบเนี่ยรู้สึกจะประมาณแปดสิบเล่มอะหกสิบเล่มนะคือกดนี่หมดเลยนะ แล้วแค่70เองด้วยซ้ำคือสุดท้ายอาวุธที่อัพตันๆนะ่ยมันก็ใช่กับตัวเดเมียงไงตัวเดเมียงก็ต้องอัพสุดเนี่ยปะโอ้โหผมผมค่อนข้างเหงาเหมือนกันกับดาบเนี่ยตอนแรกเก่าจะเอาไปให้อาวุธอันอื่นกินแต่ไม่เป็นไรแล้วกันเกี่ยวไว้ดูเล่นเกี่ยวไว้ใช้ได้นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะ ได้อะไรกลับไปอย่างน้อยก็ได้ความเพลิดเพลินในการนั่งฟังคนบ่นแล้วกันนะอันนี้อันนี้จะเป็นจุดประสงค์ในการทําคลิปเกนชินทุกคลิปหลังจากนี้ไปนะก็คือให้ท่านผู้ชมได้รับความเพลิดเพลินในการฟังลากกว่นั่งพูดไปเรื่อยนะไม่ว่าจะปเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะเพราะผมรู้สึกว่าผมก็ชอบฟังคนอื่นนั่งพูดไปเรื่อยเหมือนกันก็หลักๆโดยสรุปนะก็คือเลือกัพน้อยๆตัวนะแล้วก็าร์มเพชเผื่อไว้นะถ้าเกิดจําได้อย่างเดียวจากคลิปนี้นะเนี่ยเอาเอาอันนี้ไปนะ ก็คือฟาร์มเดี๋ยวนะเพชรมันอยู่ไหนแล้วเนะี่ยฟาร์มเพชรพวกนี้เผื่อไว้นะนี่นี่อันนี้สําคัญที่สุดนะเจมสโตนสําคัญที่สุดนะฟาร์มเผื่อไว้เลยนะแล้วก็ถ้า AR น้อยกว่า45เนี่ยจะเป็นเวลาที่ดีมากในการฟาร์มเพชรพวกนี้เผื่อไวนะ้แล้วฟาร์มเผื่อไว้จนสีทองก็ได้ไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหาเลยนะเพราะว่าพอ AR45 ขึ้นไปเนะี่ยคุณจะตื่นเต้นน้อยลงกับพวกบอยพวกนี้แล้วเพราะมันดรอปของได้หว่วยเหลือเกินนะไอบ้บอสเอาจริงนะขอบ่นทิ้งท้ายนิดนึงไอ,บอ้บอสบอสเนี่ย บอสมังกรบอสหมาป่าที่มันใช้เลซินเยอะๆหกสิบน,นี่ช่วง AR ประมาณ3 5 4ห้าสิบน,น่รู้สึกว่ามันคุ้มมากนะเฮ้ยได้5ดาวเว้ยแบบรู้สึกคุ้มกับ60อะ่ะคือตอนนี้รู้สึกไม่คุ้มแล้วนะเอา60ไปฟาร์มอดิแฟกดีกว่านะคือไม่อยากมาตีบอสหมาป่าเลยแต่แบบก็ต้องตีอยู่ดีเพราะอะไรเพราะมันดันเอาไอ,ไอ้ไอ้พวกทาเลนต์อุปกรณ์อัพทาเลนต์อ่ะเอามันดบในนี้ว่ามันก็เหมือนกึง่ๆงๆโดนบังคับตีโดยปริยายอะ่ะถูกปะ แต่ถ้าเกิดจะมาหาอร์ติแฟ์เนี่ยโอ้โหโคตรไม่คุ้มเลยนะคือเรซินหกสิบได้ห้าดาวชิ้นเดียวอะไรเงี้ยกับกันเรซินหกสิบถ้าไปฟาร์มพวกดันเนี่ยได้ห้ดาวสามชิ้นน่ะคือแบบโอ้โหต่างกันเยอะนะครับต่างกันเยอะเลยเอาละทุกคนเพื่อพิสูจน์พอยท์เมื่อกี้นะว่าพอ AR เยอะกว่า45เนี่ยจะรู้สึกว่าการตี60เรซินเนี่ยมันไม่คุ้มแล้วนะก็เลยมาพิสูจน์ให้ดูนะตอนนี้ AR49 บกนะก็เวิร์6นะครับมาดูกันว่าเราจะได้อะไรจากบอสหมาป่า ในวีคนี้บ้างนะครับหกสิบเลซินนะอย่างเจ็บน้นที่ทั้งวันนะทั้งวันเลยนะนี่ฮะเราได้ห้าดาวชิ้นเดียวนะเห็นป่ะนี่ชิ้นเดียวก็บุญแล้วนะนี่เป็นแบบคนนกกราเดียเตอร์ห้าดาวนี้บุญแล้วนะคือถ้าเนี่ยมันออกเซตอื่นนี่ย่างเหงาเลยนะคือถ้าไอห้าดาวหนึ่งชิ้นเนียออกเป็นไอวอนเดอร์เอร์เนี่ยผมยังเหงาเลยนะได้ได้คนนกมานี่ถือว่าดีมากเลยดีมากเลยเนี่ยแบบแต่ก็เนี่ยหก ได้ซิ้นหกสิบได้ชิ้นเดียวอ่ะนี่เวอร์หกนะคืออยากคิดว่าเวอร์เพิ่มขึ้นอีกจะได้ให้เงาเยอะขึ้นนะแล้วเรามาดูกันว่าขนน้เมื่อกี้ออบอะไรไ <c oughs> อ้มีลุ้นมีลุ้น,ม,นมีลุ้นลงคิดไดเมดอันนี้อันนี้กลางๆอ่ะไหนไหนไหนละมาดูกันว่าเจ๊งเปล่าคือถ้าลงลงอย่างอื่นที่ไม่ใช่คิดไดเมทกับแอคแท็กอะถ้าลงเลือดหรือลงดีเฟนส์เนี่ยก็คือก็คือถือว่าน,นี้เจ๊งอะเข้าใจใช่ไหมทุกคนเข้าใจนะอ่าเดี๋ยวเพื่อเป็นการ เอาสดให้ดูเลยดีกว่าอัพสดให้ดูเลยดีกว่าว่ามันแบบสิ้นหวังแค่ไหนเวลา a ออเยอะๆเจ๊งเห็นไหเนี่ยเรี <c oughs> ย่เจ๊งแล้วอันนี้เจ๊งแล้วเวไม่ค่อยคุมเลยเนี่ยถ้าไม่เหลืองจริงก็ไม่ลองว่าถ้าลองคืออันเนี้ยเรียกได้ว่าเจ๊งไปประมาณ7จสถ้าอยากเจง๊ง3 0อก็อัพเป็นบวกแปแต่ว่าไม่อยากลองแล้วคือ,อน,นี้ก็เจ๊งไปเยอะแล้ว ก็ประมาณนี้นะหกสิบเลซินเมื่อกี้ก็คือบินไปแล้วนะกับกับบอลหมาป่านะก็ไม่คุ้มเลยนะเห็นไหมโอเคท่านผู้ชมมีอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะอยากให้พูดคุยนเยอะนะแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันใน Discord ลาก่อยได้เช่นกันนะกับแกนชินอิมแพกนะสำหรับคลิปนี้ลาก่อยก็ขอลาไปก่อนนะในะช่องลาก่อยเพลงนะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนอยากอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับแกนชินอิมแพกนะคอมเมนต์กันมาได้ด้วยเช่นกันนะคอมเมนต์มาเลยนะเป็นไอเดียในการพาดหัวข่าวด้วยนะ สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย